โอ้โห มา จุเข้าไปเลยครับพี่น้อง ต้องว่าหลายใหญ่ห้างครับ กินดิบนะครับผม โอ้ กินเขาเลย ข้าวเหนียวจ้ำนะครับ เดี๋ยวพร้อมครับพี่น้อง นะครับ หมดต้ม โอ้ ผักกะเดาขมๆ เสิร์ฟเข้าไป จุ่มเข้าไปเลยครับ หั่นไปนำ กินไปนำ นี่แซ่บครับ โอ้โห ผ้าขี้ริ้วครับนี่ ผ้าขี้ริ้วเกือกตมครับพี่น้อง เกือกตมลงไป ซาซิมิครับ มาลิ้นฟ้าครับพี่น้อง โอ้ คำนี้ครับ จุลงไปแล้วครับคำนี้ โอ้ โอ้ เอามา เอามา คุณนะ โอ้โห แจ่วครับ โอ้โห โอ้ โอ้ สุดยอดครับ มา เสือตอนนี้ครับ บางๆ ต้องเกิกต้มลงไปเลยครับ แบบนี้ นะครับ ลูกเต๋าครับอันนี้ คะน้ากับเนื้อบัดนี้ มา ซดลงไป โอ้ แจ่วขมอำลำครับ เอา มันจะค่ำกันนะ